นมเขาก็ทำเองนะคะไม่ได้ซื้อเลยนะคะนมเขาเอามาต้มจ้ะเอามาต้มแล้วเขาก็เอามาดื่มตอนเช้านะคะ ดื่มนมตอนเช้ามีประโยชน์นะจ๊ะทุกคน
อืม
ยาไหมจ๊ะ
วันนี้แกงยังนะจ๊ะ
พอไหม
ให้หนูด้วยจ้ะ
ผักกาด
นั่งอย่าง
ผักกาดกัน
ให้หนูด้วย ดูสิคะมาดื่มนมกันเลยจ้า
แต่ผักปังอยู่ดีกะ แหน่
มื้อนี้จะพามาสัมผัสนะคะ
นี่
พอแล้วพี่เอาอีกไหมเธอ
พอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะ
ยาเนี่ย
ดื่มนมกันเลยนะจ๊ะ
หอมเนี่ยแกงเนี่ย
อันนี้ยัง
เธอแกอ๋อ
อุ่นๆ
อันนี้แกงบอนแหละ
ของ
เออแกงป่า ป่า
ของเธอแกงมาเหรอ
หนูก็บอกให้พี่ปรุงหน่อยหนูว่ามันไม่ค่อยแซ่บ
มันก็หอมเลยนะ
ไอ้ ต้มต้มต้ม
มาเบิ่งจะอาหารมากมาย
พี่ไก่เขาก็บอก
ขายของ มีอย่างแน่น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิ
รู้พี่ไก่เขาก็บอก พี่ไก่เขารู้ยายา
ต้มแซ่บก็มีจ้ะนี่นะทอดไก่ทอดปลาก็มีทอดปลาร้าก็มีอันนี้ผัดเอ่อ
มะละใส่
มะระใส่ไข่
ผักกาดดองใส่ไข่
ใส่ผักกาดดองใส่ไข่จ้ะ
นี่ปลาไอ้ไอ้ไอ้นั่นเหรอ
นี่จ้ะ
เออปลาละไอเม่
แกงส้มสตอสตอสตอก็
ฮะ
อันนี้พี่ต้อยแกงส้มใส่กุ้งใส่ผักที่นั่นผักเบี้ย
มีนะจ๊ะ มะเขือ อาหาร
เหรอ
ผักเบี้ยเนี่
อันนี้
อ่าลอง
ยอ่ะ
กุ้งจ้ะ
ซิม
มาอีกแล้วอาหารจ้ะแกงส้มกุ้งจ้ะ
แกงส้ม ใส่ผักเบี้ย
แกงส้มกุ้ง
ไหนลองดิ
ไง
น้องบ่เคยกินเด้อน้องจะลองอยู่นี่จ้ะมื้อนี้ล่ะจะลองกินนะคะ
เป็นไง ผักเบี้ย
มาจ้ะทุกคนมากินอาหารน้ำกันนะคะ
เบี้ย
มาเบิ่งไอ้ต้นน่ะ ราลาบ้านะจ๊ะนี่ค่ะต้นละราลาบาก็มีแล้วเขาเอาไปเฮ็ดเค้กนะจ๊ะมันรสชาติมันจะเป็นจังไดบ่รสชาติมันเปรี้ยวที่จ้ะ เขาไปต้มยำก็ได้บ่ฮะ ใส่ต้มยำแหม เนี่ยมันเปรี้ยวดีได้ทำขนมเค้กก็ได้แม่จ้ะมึงดูมึงดู อุดมสมบูรณ์คักนะมึงดู มาอยู่เมืองนอกอะ พอได้กินอยู่ดิเห็นบ่เนี่ยเนาะ อยู่บ้านเฮาก็คิดฮอดบ้านเฮากันแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่คือบ้านเฮาก็เราจะไปอยู่ไสก็เลยเนาะ นี่ต้นมันจะเป็นจังซี่จ้ะต้นมันลำมันเขาก็หักเอาลำมันเด้หักเอาลำมันไปเฮ็ดเนี่ยหักเอาลำมันไป เนี่ยเอาลำมันไป มาเข้าป่าก็มาเจอนี่อีกแล้วจ้ะเบิ่งดู กุหลาบป่ามันจ้ะเขาเอาไปเฮ็ดอีหยังรู้บ่เขาไปเฮ็ดเซรั่มแหม เนี่ยจ้ะ มันเป็นดอกกุหลาบเลยนะเป็นดอกกุหลาบเลยเห็นบ่เป็นดอกกุหลาบนะจ๊ะมาเบิ่งหมากมันนะเบิ่งลูกมันนะว่าลูกมันจะเป็นแบบใดจ้ะเขาไปเฮ็ดเซรั่มนะเซรั่ม
ไม่เอาไปอ่ะ
แพงนะจ๊ะนี่เด้อ ปีที่แล้วพี่เอาไปเฮ็ดไอ้หมู่พี่ไปเฮ็ดแล้วทีนี้เขาเอามาเขาเอามาให้เนาะเขาเอาไอ้อ่าอันนี้มาให้เนาะเอาเซรั่มมาให้แหม ใส่ดีอยู่จ้ะบ่แพ้นะนี่นะขนาดพี่เป็นคนแพ้ง่ายนะ ใส่บ่แพ้เลยดีอยู่จ้ะเดี๋ยวปีนี้จะมาเก็บเอาอีกอยู่เดี๋ยวให้รอมัน รอมันแดงรอมันสุกกันถ้าเกิดมันสุกมันจะออกเป็นสีชมพูแดงจ้ะ สีมันนะ ถ้าเกิดมันสุกแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปไอ เอาไปทำเซรั่ม เห็นไหมต้นมันใหญ่ด้วยจ้ะเนาะนี่เนาะ เห็นปะ กุหลาบป่าว่าซั่นเห็นบ่ ลูกมันก็สิออกนี่แหละจ้ะลูกมันจะเป็นแบบนี้ มันก็มีหนามเหมือนกันเด้อนี่เด้อเนี่ยเห็นบ่มันก็มีหนามแต่ว่าหนามมันแฮ่งบ่บ่บ่อ่า เขาเรียกว่าหนามมันแฮ่งบ่หลายเท่าดอกกุหลาบธรรมดานะจ๊ะดอกกุหลาบธรรมดาเนาะเนี่ยเห็นบ่ดอกกุหลาบป่า กุหลาบป่าพุ่นน่ะดกอยู่จ้ะเบิ่งดู โอ้ยพุ่นน่ะ พาไปเฮ็ดไอ้เซรั่มบ่ต้องซื้อเลยมีสูตรอยู่จ้ะสูตร เบิ่งค่ะมาต้นเบิ่งต้นค่ะ ต้นบัวหิมะจ้ะ ต้นบัวหิมะ มันก็ต้นใหญ่เด้อนะแต่มันก็จะเป็นรากนะคะเป็นหัวนะคะเป็นหัวเขาเอาหัวมาเฮ็ดอีหยังมันก็มีประโยชน์มากมายของเขานะคะประโยชน์ของมันก็อ่าช่วยลดน้ำหนักได้จ้ะ ประโยชน์ของเขาอ่ะค่ะ ช่วยลดน้ำหนักได้ช่วยต้านมะเร็งได้ว่าซั่นว่าบัวหิมะนี่ดีนะจ๊ะเนาะโอ้ประโยชน์มากมายเลยค่ะเนาะ แก้ไอ้ ป้องป้องกันนี่ยังอ่ะระดับน้ำตาลในเลือดนะจ๊ะช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะนี่นะบัวหิมะนี่นะทุกคน ลองไปเบิ่งจ้ะลองไปหาซื้อมา เฮ็ดได้เป็นสมุนไพรดีเลยจ้ะบ้านเฮาสมุนไพรบ้านเฮา
ไม่เหนียวหรอก
ต้นกฐินก็มีนะคะทุกคนต้นกฐิน
มะเขือมันจะเหนียวได้ไงเนอะพินเนาะ
อันนี้ต้นอันนี้ต้นกฐินเพิ่นมีสองสองอ่าสามกระถาง
มะเขือเนี่ยเราเคยกินกันนะไม่เหนียวหรอก เขือเจ้าพระยา ก็
มีสามกระถางจ้ะสามกระถาง
ลูกโอ้
เพิ่นปลูกหยังก็ได้กินนะจ๊ะมือเพิ่นเย็นนะเบิ่งดูเพิ่นปลูกหยังเพิ่นก็งามบัดนี้เฮาปลูกหยังก็ตายหมดเนาะ
อืมมันเขียว
เอาเอาหญ้าใส่เอาเอาเอาดินเอาดินใส่
มันชอบน้ำ
อันนี้ก็พริกอีกนะเบิ่งจากผักบุ้งใส่กระถางเพิ่นแม่อู้ยเบิ่งดู ป๊าดงามอีหยังได้ขนาดนี้เนาะ โชว์สวยงามจ้ะดูสิผักบุ้งเขา ดูค่ะผักบุ้ง เพิ่นมีขี้งัวขี้ควายนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็ได้ปลูกอีหยังงามนะจ๊ะเนาะมูลสัตว์มูลหยังเพิ่นมีไก่มีมูลสัตว์นะจ๊ะมะเขือ มะเขือนะจ๊ะใบมะกรูดจะมีจ้ะใบมะกรูดจ้ะ เอ้ยดูสิ ใบมะกรูดจะมีบ้านเพิ่นนะ ขายขายนมขายหยังไงเพิ่นก็เก็บอย่างเดียวจ้ะเพิ่นเงินเพิ่นบ่รั่วไหลเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวพามาชมหลังบ้านนะคะ เก็บบอมเบอรี่นะคะ บอมเบอรี่นะจ๊ะลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ แต่เขาก็ยังบ่ทันได้สุกนะคะบ่ทันได้สุกหลายนะคะ แต่ก็พอมีให้เก็บจ้ะทุกคน มาเบิ่ง จ้ะผลไม้ ผลไม้เมืองหนาวนี่มันก็หลายเด้อจ้ะเนาะ เก็บฟรีนะคะ เก็บฟรี ถ้าเกิดเป็นไอเป็นลูกไอเป็นลูกบอมเบอรี่ป่านะจ๊ะ มันก็จะเป็นลูกลูกนิดเดียวจะลูกบ่ใหญ่นะคะ ลูกบ่ใหญ่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นบอมเบอรี่ที่เขาปลูกจ้ะ อยู่สวนหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านกะสนุกเก็บเลยจ้ะทุกคน ก็เก็บไปเลยจ้ะ เริ่มเก็บเลยจ้ะ เก็บเอาตั้งแต่หมากดำๆนะคะ หมากดำนะมันก็จะออกหวานอมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว ก็มาได้ให้ทุกคนให้แฟนเพจได้มาชมกันจ้ะ ว่าเป็นยังไง ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆไงนะจ๊ะเนาะเบิ่งดูจ้ะ จับใส่ปากนะเป็นหยังจ้ะทุกคน ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตของไอ้ชาวไร่ชาวสวนของไอ้เยอรมันนะจ๊ะว่าเพิ่นใช้ชีวิตอยู่จั่งใด อันนี้ก็หอยนะคะ หอยทากนะคะ ก็หอยอันเนี้ยค่ะ เขาเรียกหอย หอยตัวนี้เนี่ยกิน กินผักกินอิหยังหมดนะคะนี่นะ สูงปานใดก็ปีนขึ้นไปได้นู่นค่ะ ดำปึ๊ดปื้อ ดำปึ๊ดเลย ลูกใหญ่ด้วยนะจ๊ะทุกคน ทีนี้พินก็จะเก็บไปไอ้ทำแยมแหน่ก็เก็บไปฝากหมู่เพื่อนบ้านแหน่ล่ะจ้ะ บางคนก็ไปเฮ็ดเค้กนะคะ แต่ว่าพินบ่ค่อยมักว่าเฮ็ดเค้กลูกอันนี้นะ แต่ว่าพูดถึงมันก็แซ่บอยู่เดะ แต่ว่าหั้นบ่มัก เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นไอ้เม็ดแหมจ้ะ เป็นเม็ดข้างในแหม เวลาเคี้ยวมันก็เคี้ยวโดนเม็ดเนาะ แล้วแต่คนมักนะจ๊ะเนาะ แล้วแต่จะเอาไปเฮ็ดกัน แล้วแต่ไผจะมีไอเดียเอาไปทำไว้กินนานก็ได้ อบไว้กินโดนก็ได้จั่งซี้แหมจ้ะ นะคะ ลูกใหญ่อีหลีเดะจ้ะ เบิ่งดูทุกคน ดำดีจ้ะ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็ดำหมดแล้วค่ะ อีกสองสามมื้อถ้าเกิดแดดดีจ้ะ สุกไวจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดบ่เก็บเดี๋ยวเพิ่นก็ มันก็ร่วงทิ้งแหมจ้ะ มันก็ มันก็เสีย เดี๋ยวเพิ่นก็ เพิ่นก็เก็บบ่หมดหรอกจ้ะ เพราะว่ามันหลายจ้ะ ต้นหลังสวนนะคะเนี่ย ก็มาช่วยเพิ่นเก็บ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ที่รับชม